ถ้าตกไปเราก็ต้อง มาก เป็นน้ำตกแปลก
เจอน้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับ อยู่ระหว่างเส้นภูทับเบิกมาภูหินร่องกล้า เป็นน้ำตกที่ไม่ไกลจากถนนเท่าไหร่ครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบเมตร
ศูนย์แปดหนึ่งห้าเก้าหกห้าเก้าเก้าเจ็ด
ฤดูกาลที่เหมาะสมที่จะมาท่องเที่ยวก็ประมาณสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาครับ
ลาดชัน
เดือนที่ ผมมานี่ก็ประมาณเดือนพฤศจิกา น้ำก็ ยังพอมีให้ได้ชื่นชม เรามาไปชมพร้อมกันเลยครับ
ทางเดิน มากเลย ค่ะ น่าจะสวย คือไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่นำ สามารถเดินลงมาเองได้
อย่างที่เห็นครับผมทางค่อนข้างที่จะลาดชันลงไปเรื่อยๆแต่ก็เดินสะดวกสบายครับ
เนี่ย บันได
บางครั้งก็ยังมีบันไดให้ได้เดินอย่างสะดวกมี
สวยงาม
ทางปูน ให้ได้เดินอย่างง่ายๆครับ เป็นระยะทางแค่ สองร้อยยี่สิบ เมตร แต่ว่าก็เป็นทางลาดชันลงมาเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดใครไม่ฟิตนี่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็น่าจะไหวกันทุกคนครับ แล้วก็เป็นน้ำตกที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลยทีเดียว ถ้าเกิดใครได้มาเส้นทาง
อืม สวย เออ ว้าว สวยมาก อุ้ย สวยจังเลย ครับผม เป็นน้ำตกที่สวย
รถที่จอดอยู่เมื่อกี้เป็นรถพระนะครับ นะ โอ้ ตกชื่อน้ำตกภราดร ภราดร ไม่ห่างจากเส้น หมายเลขสามที่ภูทับเบิก ระวังมืดระวังมืด โอ้ เดี๋ยวระวังมืดรองเท้าขึ้นดอก รองเท้ามันไม่ขึ้นดอก เอาไง สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่น้ำตกภราดร เป็นน้ำตกแห่งหนึ่งที่สวยงาม ที่อยู่ระหว่างเส้นภูทับเบิกมาภูหินร่องกล้าครับ ลงมาไม่ลึกมากแค่สองร้อยยี่สิบเมตรเอง แต่ทางค่อนข้างชันลงมานี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆเข้าไปดูข้างหลัง ฮ่าฮ่าฮ่า ว่า รองเท้าลื่น รองเท้าจะลื่นลื่นลื่น โอ้โห น้ำตกที่สวยมาก เห็นไหมครับ โอ้ย สวยงามมาก เป็นน้ำตกแฝด สวย ตกนี้ดิ แวะ ชแวบมา มาดูหน่อย แรกว่าจะไป อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงตอนนี้เป็นทางผ่านแล้ว ก็เลยแวะมาชมหน่อยว่า มันจะสวยงามขนาดไหน ชมกันเลย ว้าว สวยงามเอาเรื่อง น้ำตกศรีดิษฐ์ น้ำเยอะอยู่ ไม่มีคนเลย วันธรรมดา โอ้ไอเย็น โอ้ สวย ยอด ยอดครับ เย้เยี่ยมเลย